หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่5เจ้าป่าตอนแผนที่ของวัลภา ข้าพเจ้ากระโดดลุกขึ้นยืนทันทีภายในพริบตาต่อมาก็เพ่นพรวดออกไปข้างนอกพร้อมด้วยปืนคู่มือ ความมืดทำให้มองไม่เห็นอะไรนอกจากถ่านไฟที่ยังคุแดงอยู่ในกองที่จวนจะมอดดับ และแสงสว่างรางๆลอดออกมาจากชายเต็นท์ของวัลภาเท่านั้น เงาตะคุ่มเงาหนึ่งผ่านหน้าข้าพเจ้าไปด้วยความรวดเร็วเหมือนสายฟ้าแลบและก่อนที่ข้าพเจ้าจะทันขัดขวางหรือแม้แต่เพียงร้องถามประการใดมันก็หายเข้าไปในความมืดที่ปกคลุมอยู่รอบแคมป์พร้อมๆกับเสียงของวัลภาหยุดเงียบลงอย่างกระทันหัน เมื่อเปิดประตูเต็นท์เข้าไปข้าพเจ้ารู้สึกใจหายวาบที่แลเห็นร่างของตาเกิ้ลนอนคว่ำหน้าอยู่ในนั้น และวัลภากำลังก้มลงพิจารณาดูบาดแผลที่ศีรษะของแกซึ่งเปรอะเปื้อนไปด้วยโลหิตเก้าอี้สนามที่ล้มกลิ้งและหีบเสื้อผ้าที่ถูกรื้อกระจุยกระจายแสดงว่าการต่อสู้ต้องเกิดขึ้นที่นั่นวัลภาเงยหน้าขึ้นทันทีเมื่อแลเห็นข้าพเจ้าเกิดอะไรขึ้นคุณวัลภาข้าพเจ้าคุเข่าลงข้างหล่อนตะเกิ้ลเป็นอะไรไปไอ้หน้าแผลเป็นค่ะคุณศักดิ์วัลภาละล่ำละลักไอ้หน้าแผลเป็นรูปวงเดือนครึ่งเสี้ยวทำไมคุณวัลภาข้าพเจ้าซัก มันทำอะไรใครคือไอ้หน้าแผลเป็น หญิงสาวสั่นศีรษะไม่ทราบค่ะบอกได้แต่ว่ามันเข้ามาในนี้เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ได้สติลืมตาขึ้นก็ต่อเมื่อมันเอื้อมมือมาควานใต้หมอนของดิฉัน หล่อนหลับตาสีหน้าซีดเผือดเหมือนใจยังไม่หายสั่นโอ้ยหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวอะไรเช่นนั้นราวกับซากผีดิบที่ลุกขึ้นมาจากหลุมศพดิฉันอยากจะร้องออกมาให้สุดเสียงได้ แต่ก็ร้องไม่ออกเหมือนถูกมนต์สะกด ได้แต่ลอบมองดูการกระทำของมัน ไม่สามารถจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายกระดิกกระเดี้ยไม่ได้จนกระทั่งตะเกิ้ลเข้ามาและเกิดต่อสู้กันขึ้น จึงได้สติร้องเรียกให้คนช่วยก็พอดีมันก็ตีศีรษะตะเกิ้ลล้มลงสิ้นสติ หล่อนหันกลับไปที่กระเหรี่ยงชราใช้ผ้าก๊อซชุบยาฆ่าเชื้อเช็ดโลหิตที่ยังไหลปลีออกมาจากบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็เงยหน้าขึ้นอีก ไม่ถึงขั้นอันตรายหรอกค่ะหล่อนบอก ได้รับความกระเทือนมากไปหน่อยเท่านั้นประเดี๋ยวก็คงฟื้น ข้าพเจ้าลุกขึ้นยืนกวาดตาไปทั่วเต็นท์แล้วก็หันไปหาวัลภาอีกครั้งพลางก็จ้องหน้าหล่อนเขม็ง สั่งคำใช่ไหมคุณวัลภา ข้าพเจ้ากระซิบ หญิงสาวสั่นศีรษะไม่ใช่ค่ะดิฉันอาจจะมีเวลาพิจารณามันแวบเดียวจากแสงโคมรั้วดวงนั้นแต่ก็แน่ใจว่าไม่ใช่สางคำรูปร่างกำยำกว่ากันน่าเกลียดน่ากลัวกว่ากันเหมือนอยู่ก็แต่แผลเป็นรูปวงเดือนครึ่งเสี้ยวเท่านั้นมันน่าจะสวนกันกับคุณศักดิ์เหลือเกินขณะที่เข้ามามันสวนกับผมคุณวรภาข้าพเจ้าบอกหล่อนเพียงแต่ความมืดจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรเป็นอะไรและความเร็วเป็นประหลอดกว่าเท่านั้นทำให้ตกลงใจหรือจะลงมืออะไรไม่ทัน การยิงสุ่มออกไปเช่นนั้นมีหวังจะฆ่าพวกเดียวกันเหลือเกินขณะนั้นเองตาเกิ้ลก็พลิกตัวออกมาเบาๆยายจ๋าใครกำลังเอาหัวตาเกิ้ลเป็นเขียงรู้สึกเหมือนถูกสับจะให้แตกออกเป็นเสียงๆตาเกิ้ลทนไม่ไหว ครั้นแล้วก็ลืมตาขึ้นช้าๆชั้นแรกขนตากระพริบที สีหน้าบอกความเจ็บปวดเต็มประดาแต่พอรู้สึกว่ามือของวัลภาลูบคลำอยู่ที่ศีรษะแกและแกเห็นหน้าข้าพเจ้าก็ตะเกียกตะกายลุกขึ้นนั่งอย่างกระปรี้กระเปร่ายิ้มออกมาได้ ตะเกิ้ลฝันร้ายเหลือเกินนายแกบอกฝันว่าแข่งกันตีผึ้งกับผัวเก่าของยายแล้วตกต้นยางลงมา ข้าพเจ้าได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> เพราะแกยังดีตะเกิ้ลที่ไม่เพลินฝันเสียจนไม่ตื่นแผลตื้นๆอย่างนั้น 2-3 วันก็คงหายแต่มันเป็นใครกันแน่ตะเกิ้ลเคยเห็นมันมาก่อนบ้างหรือเปล่าตะเกิ้ลส่ายหน้าอย่างเศร้าๆไม่เคยเลยนายอย่าได้เอาใจใส่กับมันดีกว่าคนใจร้ายพันนั้นน่ะไม่เคยรู้จักไม่เคยโกรธเคืองกันมาเห็นหน้าตะเกิ้ลเท่านั้นแหละตีได้ตีเอาราวกับตะเกิ้ลเป็นวัวเป็นควายจากรายงานของแกตาเกิ้ลซึ่งตามปกติธรรมดาเป็นคนนอนเร็วสะดุ้งตื่นขึ้นตั้งแต่ได้ยินเสียงสปริงหีบและกระเป๋าของวัลภาถูกเปิดแล้วแต่ต่อมาก็เริ่มสงสัย เมื่อแลเห็นเงาวอบแวบอยู่ในเต็นท์ที่วัลภานอนไม่ใช่เงาของหล่อน หรือของข้าพเจ้าจึงลุกขึ้นเปิดประตูเต็นท์ย่องเข้าไป ก็พอดีเจ้าคนร้ายลึกลับคนนั้นหันหน้ามาและเพ่นเข้าใส่ทันทีครั้นแล้วแกก็ถูกตีล้มลงสิ้นสติไปมีลักษณะอะไรที่คล้ายสั่งคำบ้างไหมตาเกิ้ลข้าพเจ้าถาม ตาเกิ้ลสั่นศีรษะตาเกิ้ลพยายามคิดอยากให้มันเป็นคนไอ้หน้าตายนั่นเหลือเกินนาย แต่พยายามเท่าไรตาเกิ้ลก็หลอกตัวเองไม่ได้เพราะมันไม่ใช่สั่งคำการยืนยันอีกเสียงหนึ่งจากกะเหรี่ยงชราทำให้หมดปัญหาเกี่ยวกับควานช้างผู้นั้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ข้าพเจ้าอดอึดอัดใจไม่ได้เมื่อได้คิดว่าจะด้วยเหตุหนึ่งประการใดก็ตามการเดินทางของเราครั้งนี้มีศัตรูคอยติดตามคิดอะไรไม่ออกทั้งนั้นความหวังในการที่จะถึงบริเวณป่าที่คุณพระพิสนวนศาสตร์ตกอยู่ห่างไกลออกไปข้างหน้าเราไม่มีอะไรนอกจากความมืดมนเวิ้งว้างว่างเปล่า ข้าพเจ้ารู้อย่างที่วัลภารู้ว่าปราศจากแผนที่นั้นเสียแล้วฐานะของเราจะไม่ผิดอะไรกับคนทั้งหลายที่ไม่เคยพยายามติดตามคุณพระและล้มเหลวกลับมานั่นเองประหลาดเหลือเกินว่าคนคนนี้เป็นใครวัลภาพึมพำต่อไปแล้วก็ต้องการอะไรจากแผนที่นี้มันไม่ควรมีใครรู้นอกจากคุณตาเกิ้ลแล้วก็สั่งคำแต่คุณก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่สั่งคำตาเกิ้ลก็เหมือนกัน วัลภาพยักหน้าช้าๆค่ะดิฉันแน่ใจว่าไม่ใช่เขาแน่ๆงั้นก็คงเป็นคนใดคนหนึ่งซึ่งรู้ถึงเรื่องรางวัลในการติดตามพบคุณพระข้าพเจ้าให้ความคิดใครคนใดคนหนึ่งซึ่งรู้ถึงคุณค่าของแผนที่นี้ก็ใครล่ะคะคุณศักดิ์ใครนั่นเป็นคำถามและปัญหาที่ข้าพเจ้าไม่สามารถจะตอบได้ในขณะเดียวกันนั้นเองเงาที่ปรากฏอยู่ที่ประตูเต็นท์แต่เมื่อไรไม่มีใครในพวกเรารู้ตัวทำให้ข้าพเจ้าถลันเข้าไปเปิดออกอย่างกระทันหันสร้างคำยืนอยู่ที่นั่นพร้อมด้วยหน้าอันตายพร้อมด้วยในตาที่ปราศจากความรู้สึก แผลเป็นรูปวงเดือนครึ่งเสี้ยวที่หน้าผากเป็นมันอยู่กลางแสงโคมรั้วเขาเอ่ยขึ้นด้วยเสียงทุ้มๆทั้งๆที่ ข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้ถาม สร้างคำได้ยินนายพูดกันอยากรู้ว่ามีอะไร ข้าพเจ้าหันไปสบตาวัลภาก่อนที่จะหันมาอธิบายให้เขาฟังอย่างย่อๆพลางก็ถามว่าเมื่อเวลานายผู้หญิงร้องสั่งคำไม่ได้ยินเลยหรือ เขาสั่นศีรษะสั่งคำเพิ่งกลับมาจากโป่งโนนถึงนายผู้หญิงตะโกนเรียกก็ไม่ได้ยิน สั่งคำออกไปทำไมสั่งคำได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาร้องเรียกจึงออกไปหา สั่งคำไม่พบใครนอกจากช้าง สั่งคำจึงกลับมานอกจากช้างสั่งคำพบอะไรอีกในป่าเป็นต้นว่าคนหน้ามีแผลเป็นอย่างสั่งคำที่ขโมยของนายผู้หญิงไปคนนั้นขโมยอะไรวรภาขัดขึ้นว่าไม่สำคัญอะไรหรอกสั่งคำของเล็กน้อยเท่านั้นแต่สั่งคำเป็นหัวหน้าควานรับผิดชอบแทนคนงานทุกคนอะไรของนายผู้หญิงหายสั่งคำจะต้องเอาคืนให้ได้มันไม่ใช่คนพวกนี้ วัลภาคัดค้านฉันจำหน้าได้ดีทุกคนอย่าไปสนใจดีกว่าแล้วไปแล้วไม่เป็นไรสร้างคำพึมพำอะไรอยู่ในลำคอสักครู่ก็หันกลับแล้วหายลับไปในความมืดทางเพิงที่เขาพักอยู่ตาเกิ้ลแลตามจนลับตาแล้วก็ส่ายหน้าไปมาตาเกิ้ลไม่ชอบคนหน้าตายตาเกิ้ลอดคิดไม่ได้ว่าในหัวใจมันหัวเราะอยู่ตลอดเวลาข้าพเจ้าหันไปชำเลืองดูวัลภาขณะที่หล่อนนั่งนิ่งอยู่บนเตียงสนามในตาทั้งคู่เพ่งออกไปข้างหน้าเหมือนเต็มไปด้วยความครุ่นคิดครั้นแล้วก็ถอนใจเฮ้ยเท่านั้นเองหรือคุณวัลภาความพยายามของเราในการที่จะติดตามคุณพ่อคุณข้าพเจ้าพึมพำถึงอวสานภายหลังที่เริ่มต้นไม่เท่าไรหล่อนส่ายหน้าไปมาช้าๆครั้นแล้วก็เงยหน้ามองสบตาข้าพเจ้าตรงๆเปล่าค่ะคุณศักดิ์ดิฉันไม่ใช่คนที่จะยอมจำนนต่ออุปสรรคง่ายๆงั้นคุณจะทำอย่างไรต่อไปในเมื่อไม่มีแผนที่เป็นเครื่องชี้ทาง หญิงสาวได้ฟังก็หัวเราะเบาๆ หันไปบอกตาเกิ้ลว่า ออกไปนอกเต็นท์ประเดี๋ยวได้ไหมตาเกิ้ล แล้วช่วยดูด้วยว่าไม่มีใครมากล้ำกลาย กะเหรี่ยงชรามองดูคุณวรภาแล้วก็หันมาดูข้าพเจ้าด้วยสีหน้าชอบกลต่อมาก็ยักไหล่เดินซ่อนยิ้มออกนอกประตูเต็นท์ไปแต่วรภาไม่เอาใจใส่เลยหล่อนถอดเสื้อเชิ้ตชั้นนอกออกอย่างรวดเร็วแล้วก็อ้อมมือไปถกเสื้อชั้นในหันหลังให้ข้าพเจ้าดู เข้ามาใกล้ๆคุณศักดิ์หล่อนกระซิบ เห็นไหมคะ ว่าดิฉันเตรียมตัวล่วงหน้าไว้เหมือนกันในเรื่องนี้ในชั้นแรกรอยดำๆเหมือนผื่นปานบนผิวอันขาวผ่อง อยู่ตรงกลางหลังของวัลภาทำให้ข้าพเจ้าไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นอะไรต่อมาเมื่อเข้าไปใกล้และก้มลงพิจารณาในระยะชิด จึงเห็นได้ว่าเป็นรอยสักจำลองรูปแผนที่ย่อส่วนลงไว้ใหม่ๆรายละเอียดของบางแห่งเล็กขนาดต้องใช้แว่นขยายถึงจะเห็น แต่บางตอนก็ชัดเจนพอที่จะมองด้วยตาเปล่าเข้าใจได้ฝีมือของช่างสักญี่ปุ่นในตลาดปากน้ำโพนี่เองค่ะวัลภาอธิบายต่อไปดิฉันเพิ่งตกลงใจในระหว่างที่ คอยเวลาหาคนนำทางอยู่ที่นั่นก่อนที่ดิฉันจะพบคุณไม่กี่วัน เป็นการป้องกันแผนที่ชำรุดเสียหายใช้การไม่ได้จากการกรำแดดกรำฝนและความแฉะชื้นในป่าใหญ่มากกว่าแต่เดี๋ยวนี้เราก็เห็นกันแล้วว่า มันป้องกันได้แม้ในการถูกลักถูกขโมยแต่คุณวรภาข้าพเจ้าตกตะลึงไปหมดถ้าเจ้าคนนี้เป็นลูกมือของพวกหนึ่งพวกใดที่ไม่ต้องการให้คุณไปถึงที่คุณพระอยู่ได้รอยสักบนหลังคุณนี่ก็คือคำสั่งประหารตนเองชัดๆหญิงสาวดึงเสื้อชั้นในลงปิดหลัง เสียอย่างเก่า สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวซึ่งใช้ในการเดินป่าแล้วก็หันกลับมาหาข้าพเจ้าพลางก็ถอนใจ ทำอย่างไรได้คะคุณศักดิ์หล่อนว่าเจตนาของดิฉันอย่างเด็ดขาดแล้วที่ว่าการติดตามคุณพ่อครั้งนี้จะต้องให้ถึงจนได้ จะลำบากตรากตรำเพียงใดจะสูญเสียอะไรแม้กระทั่งชีวิตก็ไม่ว่า จะต้องไม่มีใครรู้เป็นอันขาดคุณวัลภา ว่ารอยสักจำลองรูปแผนที่ที่ถูกขโมยไปอยู่หลังคุณข้าพเจ้าบอก ค่ะไม่มีใครรู้เลยนอกจากดิฉันกับช่างสักญี่ปุ่นคนนั้นซึ่งคิดว่าดิฉันเป็นผู้หญิงอุตรินำแฟชั่นแบบใหม่ ต่อมาก็คุณและบางทีนานไป จะเป็นตะเกิลอีกคนใครก็ตามที่พยายามจะขัดขวางการเดินทางของเรา คงจะประหลาดใจว่าดิฉันน่าจะมีความทรงจำอย่างมหัศจรรย์ทีเดียว ถึงสามารถ ระบุเส้นทางเดินต่อไปทุกระยะได้ เหตุการณ์ใหม่ซึ่งเกิดขึ้นแก่วัลภาในคืนนั้นทำให้ข้าพเจ้าและตาเกิลต้องเพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้น ในการเดินทางต่อไปของเรา แต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีสิ่งใดรบกวน จนกระทั่งอีก3 วันต่อมาขณะที่เราปลงช้างพักแรมที่เหนือห้วยแห่งหนึ่งหลังจากข้ามช่องเขาขาดซึ่งสูงชันลงไปสู่หุบเขาใหญ่เบื้องล่างนั่นเองส่างคำก็หายไปการหายตัวไปชั่วครั้งชั่วคราวของเขาทุกครั้งที่เราปลงช้างลงพักแรมเกือบจะเป็นกิจวัตรของเขาฉะนั้นจึงไม่มีใครสนใจเพราะคิดว่าเขาจะออกไปตรวจดูภูมิประเทศซึ่งมีหญ้า สำหรับเป็นอาหารช้างในตอนเช้าก่อนเราออกเดินทางหรือมิฉะนั้นก็ร่องรอยสัตว์ร้ายซึ่งคงจะเป็นอันตรายแก่ช้างในเวลากลางคืนตามข้ออ้างของเขาก็ได้ แต่เมื่อถึงเวลาอาหารและต่อมาพลบค่ำลง สร้างคำก็ยังไม่กลับ พวกคนงานลูกหาบและควานผู้ช่วยของเขาก็เริ่มกระสับกระส่าย ตะเกิลซึ่งเข้าใจนิสัยของคนนั้นดีเลี่ยงเข้ามาที่กองไฟซึ่งข้าพเจ้าก็นั่งสนทนาอยู่กับวัลภาสีหน้าของแกบอกความกังวลเสียงที่พูดก็บอกความอึดอัดใจ ไอ้พวกนั้นคิดว่าสั่งคำหนีมันไปเสียแล้วล่ะนาย แกบอก เพื่ออะไรกันตะเกิล ที่สั่งคำจะมาเล่นตลกกับเราเช่นนี้ ข้าพเจ้าถาม ถ้าเขาพยายามจะนำทางเราไป จนกระทั่งพบคุณพระนอกจากค่าจ้างแรงงานที่จะได้กันตามธรรมดาแล้วสร้างคำก็ยังรู้ว่าจะได้ส่วนแบ่งจากรางวัลที่สมาคมพฤกษชาติตั้งไว้พอที่คนอย่างเขาจะนอนตีพุงไปได้เป็นปีๆส่วนการทิ้งหรือหนีเราไปสร้างคำจะไม่ได้อะไรเลยแล้วยังจะไม่มีงานทำอีกต่อไปด้วย ตะเกิ้ลถอนใจ เงินหรืองานน่ะ ก็ไม่ค่อยสำคัญหรอกนาย สำหรับคนพวกนี้ มีความพอใจที่ไหนมันก็อยู่ได้ทั้งนั้นงั้นยอมมากับเราทำไม มาแล้วจะหนีกลับไปไหน จริงทีเดียวจริงของนายน่าคิดน่าฟังแต่ตาเกิ้ลก็ยังจนปัญญาที่จะบอกอยู่นั่นเองว่าสร้างคำหายไปไหน ตลอดคืนเรานั่งคอยการกลับมาของสร้างคำ โดยไม่เป็นอันหลับอันนอนกันจนกระทั่งรุ่งสว่างเมื่อปราศจากหัวหน้าพวกควานช้างอื่นๆและคนงานลูกหาบทั้งหลายก็ชักจะปั่นป่วนรวนเรเพราะหาผู้สั่งการที่เคยกันไม่ได้ แม้แต่การปรุงหุงหาอาหารและกิจวัตรประจำวันซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบก็เป็นไปอย่างอิดอิดเอื้อนเอื้อนสัญชาตญาณจะเตือนบอกหรือสังหรณ์ใจอะไรก็ตามทำให้ข้าพเจ้ามั่นใจว่าสร้างคำไม่ได้หนีไปอย่างที่คนพวกนั้นเข้าใจเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องทำอย่างนั้น แต่ขณะเดียวกันตนเองก็หาคำตอบไม่ได้ข้อหนึ่งที่แน่ใจเหลือเกินก็คือปราศจากสร้างคำเสียแล้ว ก็ปราศจากผู้ควบคุมคนพวกนี้ฉะนั้นการเดินทางต่อไปก็เป็นสิ่งพ้นวิสัยความร้อนใจของวัลภาเองมิได้น้อยไปกว่าข้าพเจ้าเหมือนกันเมื่อกินอาหารเช้าเสร็จและสั่งคำยังไม่ปรากฏความอดทนของพวกคนงานลูกหาบและควานช้างอื่นๆก็ถึงที่สุดพากันเข้ามาหาข้าพเจ้าขอร้องให้เดินทางกลับท่าเดียว ขอเวลาให้ฉันสักวันข้าพเจ้าตอบถ้าฉันแน่ใจว่าสั่งคำหนีกลับหรือทิ้งเราไปฉันจะไม่หน่วงเหนี่ยวไว้เลย นายรู้ได้อย่างไร ว่าป่านนี้สั่งคำจะไม่กลับไปป๋ออยู่ในตลาดปากน้ำโพแล้ว ควานช้างคนหนึ่งซึ่งดูมีเหตุผลกว่าเพื่อนตั้งกระทู้ขึ้น ขอให้มีเวลาสำรวจดูก่อนว่าเมื่อวานเขาออกไปไหน ข้าพเจ้าตอบ ถ้าฉันทายไม่ผิดสั่งคำจะยังอยู่ในป่านี้ ที่ไม่สามารถกลับตามเวลาได้อาจจะเป็นเพราะถูกอะไรหน่วงเหนี่ยวไว้หรือไม่ได้รับอันตรายอะไร คุณแน่ใจหรือคะคุณศักดิ์วรภาถามด้วยเสียงร้อนรนครับคุณวรภาข้าพเจ้าตอบคุณกับตาเกิ้ลคอยผมอยู่ที่นี่กับพวกนั้นก่อนให้มันอุ่นใจขอเวลาให้ผมสักวันคิดว่าคงจะได้ตัวไม่งั้นก็ข่าวของสั่งคำตาเกิ้ลจำเป็นกับคุณศักดิ์มากกว่าวรภาบอกอย่าเป็นห่วงดิฉันเลยค่ะกลางวันแสกๆอย่างนี้ดิฉันรักษาตัวได้ข้าพเจ้ากำชับพวกควานช้างและลูกหาบทั้งหลายให้อยู่เฝ้าแคมป์เป็นเพื่อนคุณวรภาแล้วสองคนกับตาเกิ้ลก็พร้อมด้วยอาวุธคู่มือของเราก็ออกติดตามรอยเท้าของสั่งคำไปจากฝั่งห้วยที่เราปลงช้างลงพักกิ่งไม้ข้างทางที่เขาหักไว้ด้วยนิสัยอันเคยชินหรือเพื่อเป็นเครื่องหมายในการกลับก็ตามนำเราเลียบไปเหนือฝั่งห้วยลำเดียวกันผ่านป่าหนามและพุ่มไม้ทึบสักครู่รอยเท้า ซึ่งปรากฏอยู่แผ่วๆบนพื้นดินที่เปียกก็พาเราลาดลงไปตามเชิงเขาราวครึ่งกิโลเมตรเศษก็ถึงมอเตี้ยซึ่งปกคลุมไปด้วยหญ้าช้างแต่ส่างคำหาได้หยุดอยู่ที่นั่นไม่ เขาอ้อมมอลูกนี้ไป ในระหว่างป่าไผ่โปร่งๆซึ่งไฟป่าเพิ่งผ่านไปใหม่ๆต่อไม้หลายแห่งยังมีควันคุกรุ่นพื้นดินบางตอนที่ปกคลุมไปด้วยขี้เถ้าก็ยังอุ่นอยู่ตะเกิ้ลนั่งลงพิจารณาดูพื้นดินตอนหนึ่งอยู่สักครู่พลางก็พึมพำอยู่ในลำคอว่าประหลาดเสียแล้วล่ะนายประหลาดเสียแล้ว ประหลาดอะไรตะเกิ้ล ส่างคำคนเดียวทำไมมีหลายตีนเหมือนทศกัณฐ์ไม่งั้นก็หลายส่างคำผ่านไปทางนี้ แกชี้ให้ข้าพเจ้าดูรอยเท้าขนาดใหญ่ 2-3 รอยซึ่งเห็นได้ว่าค่อยย่องตามรอยเท้าที่เล็กกว่าของส่างคำไป ใจข้าพเจ้าก็เต้นแรงเสียงก็ยังคงมีกังวานผิดปกติขณะที่ตั้งกระทู้ว่า แกหมายความว่าส่างคำหลบจากแคมป์ออกมาพบคนพวกนั้นหรือตะเกิ้ลกะเหรี่ยงชราสั่นศีรษะพบกันธรรมดาทำไมต้องเดินย่องอย่างนั้นไม่ใช่แน่นายส่างคำออกมาดูอะไรมาทำอะไรถึงที่นี่ไม่มีใครรู้ได้นอกจากคนพวกนั้นมันคงจะเห็นเราเข้าจึงได้ติดตามส่างคำไปงั้นส่างคำก็อยู่ในอันตรายข้าพเจ้าร้องเบาๆเร็วเข้าหน่อยตะเกิ้ลเร่งตามรอยเขาต่อไปการติดรอยคนในป่านะถ้าไม่ใช่มิตรก็ศัตรูเท่านั้นบริเวณป่าไผ่ที่โปร่งและพื้นดินที่ปกคลุมไปด้วยขี้เถ้าทำให้เป็นการสะดวกแก่เราในการติดตามรอยซึ่งสังเกตเห็นได้ง่ายแต่ทันใดที่มันสุดสิ้นแล้วและภูมิประเทศเปลี่ยนไปเป็นหินลูกรังการเดินทางของเราก็ยิ่งช้าลงเป็นลำดับตะเกิ้ลซึ่งเดินหน้าหยุดอยู่ที่โคนต้นยางต้นหนึ่งซึ่งผืนดินมีรอยเหมือนสัตว์นอนหรือถูกกลบใหม่ๆแกใช้เท้าคุ้ยๆดิน ตรงนั้นจนกระทั่งก้อนเถ้าและถ่านไฟกลิ้งติดดินขึ้นมา จึงรีบก้มลงพิจารณาบริเวณโดยรอบอย่างรวดเร็ว ตะเกิ้ลเข้าใจแล้วนาย แกร้องเบาๆเหมือนความตื่นเต้นที่นี้ตะเกิ้ลรู้แล้วว่าส่างคำออกมาทำไม เขามาเที่ยวหากองไฟอย่างนี้เพื่อที่จะได้รู้ว่ามีใครติดตามมาอยู่ใกล้ๆที่พักของเราหรือไม่ เมื่อวานส่างคำเที่ยวตามหาไปอย่างนั้น จนพบมันที่นี่ขณะที่เขาคุยขึ้นดูอย่างที่ตะเกิ้ลคุยและกลบเสียใหม่อย่างที่ตะเกิ้ลไม่จำเป็นต้องกลบเพราะไม่กลัวใครมาเห็นอีกต่อไป คนพวกนั้นจึงถึงตัวเขาดูสินายดูสางคำคงจะถูกทำร้ายไม่ได้สติแล้วถูกมัดหรือหามแบกกันไปเพราะจากนั้นมีรอยตีนใหญ่ๆของคนพวกนั้นไม่มีรอยตีนของสางคำเลยสายตาของแกซึ่งชำนาญในการอ่านสัญญาณต่างๆของป่าลักษณะที่ผิดปกติไปทางพื้นดินและความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ทำให้เราได้เรื่องราวของสางคำผู้เคราะห์ร้ายอย่างโจ่งแจ้งเหมือนอ่านรายงานการสอบสวนแม้กระนั้นกาลเวลาที่ผ่านไปก็ทำให้เราหวาดหวั่นอยู่ทุกฝีก้าวที่ติดตามต่อไปว่ามันอาจจะสายเสียแล้วและเราอาจจะพบสางคำที่ไม่เป็นสางคำแล้วก็ได้เหตุมันเกิดขึ้นตั้งแต่วานเย็น ถึงงั้นมันก็ไม่ไปกันไกลหรอกนาย ตาเกิ้ลอธิบายดูรอยตีนก็เห็นได้ว่ามันไม่เร่งร้อนกันไปไหนเดินตามสบาย แล้วบางทีก็เปลี่ยนกันแบกหรือหามสั่งคำจากไหล่เขาซึ่งปกคลุมไปด้วยป่ารวกและลูกรังรอยเท้าของคนเหล่านั้นเลียบลงไปสู่ลำห้วยในหุบเขาที่เขียวชอุ่มแห่งหนึ่งซึ่งสงัดเงียบและเย็นสบายได้ยินแต่เสียงนกเล็กๆร้องอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้ในอากาศเล่าก็ว่อนไปด้วยผีเสื้อสีต่างๆกันเป็นฝูงๆกำลังที่เราเหนี่ยวกิ่งไม้ไต่กระดิบกระดิบลงไปตามเนินนั้นด้วยความระมัดระวังเพราะกลัวจะพลาดนั่นเอง เสียงหนึ่งก็แว่วมาที่หูเราทั้งตาเกิลและข้าพเจ้าหยุดชะงักทันทีรู้สึกเสียววาบไปทั่วไขสันหลังเมื่อเสียงครางสลับกับเสียงโอดครวญโหยหวนของคนที่ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ยิ่งชัดขึ้นทุกขณะที่เรานิ่งฟังนานไปมันดังขึ้นมาจากความเขียวชอุ่มป่าไผ่ตรงหน้าเราเพียงแต่ข้าพเจ้าบอกไม่ถูกว่าตรงไหนสักครู่ต่อมาก็เงียบหายไปแต่ก็มีเสียงสะอึกสะอื้นปรากฏขึ้นแทน พวกนั้นคงจะทำอะไรเจ้าสางคำเป็นแน่นายตะเกิ้ลพึมพำพยายามกวาดสายตาไปทั่วป่าไผ่ป่านั้น เป็นครั้งแรกที่เราแลเห็นควันไฟอ่อนๆลอยขึ้นมาอ้อยอิงอยู่ในอากาศเหนือหุบเขาข้าพเจ้าชี้ให้ตาเกิ้ลดูพลางกระซิบว่า คงจะมาจากกองไฟของพวกมันเมื่อคืนคงจะมาพักอยู่ที่นี่เองตาเกิ้ลพยักหน้าช้าๆสายตาของแกคงสอดส่ายต่อไปก็พอดีทันใดนั้นเองเสียงที่แผ่วเบาจนกระทั่งเงียบหายไปแล้วกลับปรากฏขึ้นอีกคราวนี้เป็นเสียงร้องแหลมด้วยความตกใจอย่างถึงขนาดเป็นเสียงร้องของคนที่ได้รับความเจ็บปวดรวดร้าวจวนจะขาดใจก้องกังวานไปทั้งหุบเขาจนทำให้พลอยขนลุกเกลียวไปด้วยตะเกิ้ลฉวยมือข้าพเจ้าไว้แน่นแล้วก็พาเพ่นลงมาตามเนินลาดนั้นอย่างรวดเร็วจนไม่คิดว่าจะเป็นไปได้สำหรับคนในวัยของแกพลางก็บอกว่าอยู่ตรงนั้นนายไอ้พวกนั้นกำลังทำอะไรไอ้สางคำอยู่ใต้กอไผ่ข้างห้วยนั้น